สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ความเครียดทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มีผลกระทบต่อโรคเบาหวานอย่างไร ท่านผู้ชมครับ โรคเบาหวานที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น เป็นโรคที่พบได้บ่อยโรคหนึ่ง และมันจะกลายเป็นโรคที่น่ากลัวขึ้นมาทันที ถ้าไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดให้ลดลงสู่ระดับปกติได้ ที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่า การที่คนเป็นโรคเบาหวานปล่อยให้มีน้ำตาลในกระแสเลือดสูง มันจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต เป็นต้นว่าทำให้เกิดโรคหัวใจและสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ทำให้ตาบอด เป็นโรคไต ไตวาย ทำให้เส้นประสาทถูกทำลาย และอื่นๆ ท่านผู้ชมครับ มีข้อที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ในคนที่เป็นโรคเบาหวาน ในบางราย ทั้งๆที่ทำการควบคุมระดับน้ำตาลตามที่แพทย์แนะนำทุกประการ เป็นต้นว่าการใช้ยา การควบคุมอาหารการกิน ตลอดรวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ตาม แต่ผลก็ยังปรากฏว่า ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสวิงขึ้นสูงอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนั้น เป็นเพราะว่า เขาผู้นั้น ได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความเครียดนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ ความเครียดที่เกิดขึ้นคนเรานั้น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามปกติ หากท่านผู้ใดก็ตาม ที่ปล่อยให้ตนเองตกอยู่ภายใต้ความเครียดเรื้อรัง มันมีผลกระทบต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ คำถามจึงเกิดมีขึ้นว่า มันเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร คำตอบก็คือ ในขณะที่คนเรามีความเครียดอยู่นั้น ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนออกมาหลายตัว ที่สำคัญก็คือ ฮอร์โมนความเครียดที่มีชื่อว่าคอร์ติโซน เจ้าคอร์ติโซนตัวนี้เอง ที่มีส่วนสำคัญต่อการทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้น ที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะ เจ้าคอร์ติโซนตัวนี้ได้ทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ย หรือเซลล์ภายในร่างกายของเราเกิดการต่อต้านอินซูลินขึ้น เป็นเหตุให้เซลล์ภายในร่างกาย ไม่สามารถใช้น้ำตาลให้เป็นปกติ ตลอดรวมถึง อินซูลินไม่สามารถทำหน้าที่สะสมน้ำตาลเอาไว้ได้ ผลที่ตามมาก็คือ ทำให้มีระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้น นะครับ และจากการที่ปล่อยให้มีระดับน้ำตาลสูงตลอดเวลา มันก็จะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนตามที่กล่าว จากข้อเท็จจริงดังกล่าว เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่ท่านเป็นโรคเบาหวาน แล้วปรากฏว่าการควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดของท่าน ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก็ขอให้สังเกตโดยดี ว่าท่านกำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความเครียด ซึ่งท่านจำเป็นจะต้องควบคุมมันให้ได้ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ